ป๋าไม่ได้เล่นนะ
ไม่เกี่ยวไม่รู้ผมบอกพี่เสือไปแล้ว
ไม่เอานะ
ไม่เล่นมา4,000
ไอ้จะลงตังผมกลับผม
พี่โอ1,000ผม4,000
อ่ะ13 แต้มนะให้แพ้เสร็จก่อนเลยนะ
อายุฟังนี่ยังเดียวเด้อบอกเอา
เร็วเร็วเร็วดูหัวก้อยเลยเพราะว่ามันราคามันคนละอย่างกัน
เฮ้ยพี่แก้นะ
คนละอย่างกันก็เตะพันหนึ่งก็เดิมอย่างนั้น
ตะกร้อถอนแก้ เอาเสมอทุยไม่ได้แต้มเดียว500เนี่ย
ยื่นไปยื่นไปโจนใจ คนละราคากัน
เอามึงก็มาย้อนลงถังพี่ เออจะฉีกง่ายกว่า หัว
หัว
เฮ้ยก็มึงยกไปข้างหลังก็มึงยกไปข้างหลัง
แต้มพี่โอ
ไปไปก็ไปเสือไปโถแค่จะไปเสืออะไรลงวะก็ โถเสือไปเถอะเอามือคว้างมีลงเทพอยู่ ตาย ไปยิ้ม
นี่
เบาๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องมีนะ
พี่เล็กพี่เล็กถ้าฝนตกแห้งก็ไม่เลิกแล้วก็คุยกันแล้วกูเนี่ยฝนตกแห้งก็ไม่เลิก เกตาฝนเลยก็คุยกันแล้ว ก็เกตาฝนเลยก็
มือแล้วมือแล้วมือแล้ว
เกตาฝนเลยนะ
มือแล้วมือแล้วอะไรมา200แต้ม เล่นไปแล้วพี่แดงหมด ครับ ครับ ไม่ได้ หมดแล้ว
นะครับมาชมต่อนะครับ คู่นี้ชิง 10,000 บาทนะครับเสี่ยทุยเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ เทพโยเสิร์ฟขาซ้ายข้างไม่ถนัดข้ามเฉพาะขานะครับ เอาครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับคู่เอกวันนี้นะครับ เสี่ยทุย แพ้ไปเซตแรกนะครับ เซตแรกเสียไปประมาณ 3,000 เซตนี้เลย 5,000 นะครับ โอ้โห
ตะกร้อมันกล้าเตะถึง5,000ที่ไหนตะกร้อ
เจอพี่กินหน่อยเจอพี่กินหน่อยเจอพี่กิน
แบบนี้เทพโยเสิร์ฟขาข้างไม่ถนัดให้คือขาซ้าย รับทุกอย่างข้ามเฉพาะขาเสิร์ฟมา
ไปแล้วหนึ่งตีสะเกตแล้วหนึ่ง ตะกร้อมาเนี่ย
โอ้โหลูกนี้ลากไกลนะครับลูกนี้ลากไกลลูกนี้ลากไกลปาดไม่ข้ามนะครับเพราะว่ามันไกลนะครับ พิศาจบอกไม่มีอะไรครับไปเรื่อยๆ
ตะกร้อเคยเตะถึงหมื่นเหรอ
นะครับ1-0เฮ้ยเสี่ยทุยขู่นะครับขู่เทพได้ไหมโอ้โห ลูกปาดแกนี่หวังผลนะครับ โอ้
ไม่ผมมีเพื่อนผู้ชายจะมาขาวๆด้วยวันเสาร์เนี่ย
เอาครับสวัสดี215ท่าน นะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์0-1ครับเสิร์ฟขาข้างไปถนัดคู่นี้ชิง 10,000 บาทเอาครับเสี่ยทุยใส่ครับปาดโอ้โหลูกนี้ก็ปาดเจอปาดนะครับ ครับ1-0ครับมาหน้าซ้ายยังไงครับลูกเก่งครับมาดู โอ้โห เทพโยข้ามเฉพาะขานะครับข้ามหัวไม่ได้นะครับ คือเหลี่ยมนี้ต่อเหลี่ยมให้ เสี่ยทุย เสพข้างไม่ถนัดแล้วก็ข้ามเฉพาะขา เสี่ยทุยแปรข้ามฟรีครับนะครับลูกเสิร์ฟขาซ้ายนะครับ โอ้โหเตะ
มาสิ
ขู่ไว้นะครับ
แพ้เลยตะกร้อ
เสี่ยทุยก็ อาศัยเสียงขู่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าแพ้จะเสียคนเดียว แต่ว่าถ้าเทพโยแพ้จะเสียรอบสนาม นะครับมีขานอกด้วยนะครับไม่ใช่เพราะขาในครับปาดตรงนี้ครับดูครับถ้าเทพโยแพ้เสียรอบสนามผมบอกก่อนเลยนะครับเพราะว่า เล่นฝั่งเทพโยหมดนะครับ เสี่ยทุยเล่นคนเดียวนะครับ คือลุมกินเสี่ยทุยนะครับ <laughs> ครับ มาดูลูกเสิร์ฟเทพนะครับตามหลังอยู่0-1นะครับเกม13แต้มไม่มีดิวนะครับชิง 10,000 บาท นะครับ
เขาจะเหมือผมพันนึงใครเอาเนี่ย
สมายบอกว่าเทพโยออกเต็มสู้ได้สบาย เอาครับ เสิร์ฟไปครับเสี่ยทุย เอาครับลาก เอาเกี่ยวโอ้สวนครับสวนดีด้วยครับลูกนี้ครับโอ้วิ่งเป็นม้าเลยครับเอาแล้วครับเป็นหนูติดจันครับเอาแล้วครับเทพโยครับเอาครับดันเข้าไหมครับ2ครับ ลูกเก่งครับเรียบร้อยครับโอ้โหนรกแตกครับลูกปาด โอ้ปาดเล่นทางนะครับ ต้องบอกว่า ทิศทาง 100% นะครับลูกปาด บอกแล้ววันไหนถ้าไม่ง่วงเล่นดีผมบอกก่อนคนคนนี้เอาครับไปครับลูกเสิร์ฟขาซ้ายครับมีเป๋ครับเป๋ลากไม่เข้าครับล้นมา1 2 3โอ้โห ยังไม่หมด มีอยู่ ไม่กล้าเล่น ผมไม่ชอบพี่โยโยเล่นผมจะไปเล่นผมไม่เคยเล่นมัน เอาครับ2-1ครับเสิร์ฟขาซ้ายครับเอาครับเสี่ยทุยปากน้ำถ้าแพ้นี่โดนเยอะครับเอาลากมาล้นแล้วครับโดนไหม1ยังไงเทพโยฉายาโยขั้นเทพ โอ้โห ใส่ตะกอครับ3-1โยแบ่งด้วยนะ โยแบ่งด้วย แบ่ง เอาครับ3-1ครับไปครับขาซ้ายครับโอ้ออก
ก็เบียดอยู่แล้วบอ
ลุงแก้ไม่เล่นนะครับเทวันเพราะว่า ลุงแก้บอกแล้วจะไม่เล่นเทพโยนะ <laughs> แต่เชียร์ในใจเชียร์ให้มันชนะอย่างเดียวแต่จะไม่เล่นมัน คือเชียร์เฉยๆ เพราะว่าเล่นเทพโยไม่เคยได้ตังค์ <coughs> ต่อไป สมคิด บอกว่าเตะต่อ เตะเสร็จเทพโยไปไหนต่อครับ คุณแจ้ สวนหย่อม <laughs> โอ้ลูกนี้เป็นแต้มนะครับลงนะครับเสี่ยทุยตอนนี้ฝนก็เริ่ม ลงเม็ดนะครับมาโอ้ลูกออกลูกเสิร์ฟดีนะครับแต่ไม่ผ่านขาซ้ายครับบินครับเขาบอกให้บิน โอ้โหเสิร์ฟดีนะครับเสี่ยทุย เทพโยซ้ายแน่นนะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์วิรัตสุวศรีแชร์ให้ ครับคืนนี้ ยินดีกับผู้ชนะ300บวกขอบคุณมากครับ คู่นี้ชิง 10,000 บาทนะครับข้างในนะครับไม่เกี่ยวกับขานอกนะครับ ชิง 10,000 บาทคือถ้าไม่ถึง10,000เสี่ยทุยไม่เตะนะครับ ก็เลยบีบบังคับให้ รอบๆสนามนะครับที่เชียร์เทพโยนะครับดันราคาให้ถึงนะครับ ฝนตกคุยกันเตะต่อใช่ไหม
เตะจนกว่า
เตะไป เอาครับลูกนี้โอ้เทพโยลูกนี้อ่านทางไม่ขาดนะครับลูกนี้หยอด2-4นะครับ โอ้ลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับเสิร์ฟดีจริงๆนะครับไล่เส้นนะครับถ้าปล่อยนี้ลงแน่นอนนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องให้เสี่ยทุยนะครับ เอาครับ3-4นะครับมาครับที่เดิมครับเอาครับเทพโยนี่คือข้ามเฉพาะขานะครับท่านผู้ชมโอ้โหลูกเหยียบ ขาไม่ฉีกเลยครับลูกนี้ สมายสมายบอกดุดันแบบสามมิติ เสิร์ฟขาข้างไม่ถนัดนะครับ เสี่ยทุยเสิร์ฟข้างถนัดข้ามฟรีเทพโย เสิร์ฟข้างไม่ถนัดข้ามเฉพาะขาอีกต่างหาก ไปมีเป๋ครับมีเป๋ลากเข้ามา โอ้โหแก้ไขดีนะครับ ทักทายคนหลังเขานะครับสวัสดีทุกท่านนะครับยังไม่นอนนะครับ303 328ท่านนะครับ ครับ3-4นะครับเกม13นะครับ มานะครับโอ้โหลูกเสิร์ฟ
ไปแล้วศรีสะเกษรับแล้ว
ไม่ออกไม่ออก
คือมัน50-50เองรับไปเลย รับไปเลย50-50ลูก70ถึงปล่อย
4-4ครับมาครับที่เดิมครับโอ้โหเสิร์ฟดีครับเสี่ยทุย บินครับ
ไปแล้ว
โอ้โหลูกนี้เสี่ยทุยตีดีนะครับ
เอาเสียงหน่อย
ครับมาครับ ตอนนี้5-4นะครับเสี่ยทุยได้ แซงแล้วครับแต้มแซงแล้ว เทพโย เสิร์ฟดีนะครับ ต้องให้เสี่ยทุยเสิร์ฟดีจริงๆนะครับ เทพโยก็พยายามจะล็อกนะครับแต่ว่าลูกมันเสิร์ฟดีเกินนะครับ เสียทัดกลับด้วยเหรอ ครับ4-5นะครับ ไปครับเอาครับเสี่ยทุย ลาก
ไปสิโยไปสิ
โอ้โห มีแบ่งสองฝั่งไหมครับ
ให้บังก็ได้นะบังเสิร์ฟให้แทนได้นะ
แบบไหนครับแบ่งสองฝั่ง
บังเสิร์ฟแทนได้นะ
เดี๋ยวขวาได้ไหม
ทักทายหงแดงนครนายกหลังยังสงสัยยังรอดูบอลนะครับไม่นอน ครับ5-4ชิง 10,000 บาทครับ
ไปอีกแล้ว
โอ้โหมาขวาสุดจริงๆครับ โอ้โห ครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรี เสี่ยทุยคนเดียวนะครับ ฝั่งนี้รอบสนามนะครับ เชียร์เทพโยรอบสนาม นะครับ ตอนนี้เทพโยเป็นรองแค่ลูกเสิร์ฟ เพราะว่าเสิร์ฟขาข้างไม่ถนัดนะครับ
สมัยตะกี้มาเก็บ
ข้ามเฉพาะขาอีกต่างหาก เสี่ยทุยก็เสิร์ฟแต่ข้ามฟรี ครับ ไปครับ เสิร์ฟ ครับ
เฮ้ย
โอ้โหลูกนี้ ทักทายเจี๊ยบแท็กซี่นะครับ เทพไม่มีเสียงแล้วนะครับ เปิดมาเอาครับเทพ เทพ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 โดเตะเทพเขาบอกให้มีเสียงหน่อยมีเสียงหน่อยดิอย่าเงียบถ้าแกมีเสียงแกจะชนะ ไม่ต้องมาดึงดอกหมื่น 10,000
ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนเทพก่อนไว้ลงรายการ
<laughs> ถ้าไม่มีเสียงเหมือนปีศาจอ่ะถ้าไม่มีเสียงแสดงว่ามันเป็นรอง มันต้องมีเสียงขู่เขาตะกร้อนะอย่าให้เขาขู่ กล้าเสิร์ฟดิเทพ <laughs> FC เขาเชียร์อยู่นะ FC เทพ360แล้วนะเทพตอนนี้เข้าชม360แล้ว เผลอๆมีถึง400ท่านนี่มาเสิร์ฟไปครับถ้าไม่เกมไวนะครับ
ปาดเป็นคนเดียวเหรอปาดเป็นคนเดียวเหรอ
เกี่ยววิ่งดี วิ่งดี
ปาดเป็นคนเดียวเหรอ ปาดเป็นคนเดียวเหรอ
บอกให้วิ่งวิ่งไปเลยขาหักแข้งมันดิ
เดียวเหรอ ลูกปาด7 มิติ8 มิติเป็นคนเดียวเหรอ
เอาครับ5-4หยอด โอ้ยังทันครับ เอา ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวงเล่า ออก โอ้ลูกนี้ออกครับเสียดายครับ โอ้ลูกนี้ถ้าลงหมดสิทธิ์รับนะครับ แจ้งกติกานะครับเหลี่ยมนี้ต้องสาบานก่อนเตะนะครับเทพโยจับสาบานก่อนเตะนะ ไม่มีง่วงครับ สาบานแล้วก่อนเตะโอ้ยลูกนี้ยังไงครับ ลูกนี้โอ้ย เฮ้ย โอ้ <laughs> เอ้ลูกนี้มันออกเยอะไหม ให้ลงได้นะ
มาอย่างนั้นเกือบ
5-4นะครับ ต้องออกเยอะอย่างนี้จะได้ไม่ต้องเถียงกัน
ไหนวะ
4-5นะครับ ไปครับลูกนี้โอ้โหไม่ข้าม
เสิร์ฟกินยากขนาดนี้เหรอเทพคิดอะไรเยอะแยะ
เต็มเส้นครับ
พ่อเสิร์ฟกินยากขนาดนี้เหรอ
เขาบอก เต็มเส้นฝั่งนู้นบอกออกนะครับทีมงานเจ้าสนาม น่าจะออกนะครับ
ออก
โอ้เสิร์ฟดีครับลูกนี้
บอกเลยบอกเลยโย
ปักเข้าไป
ลูกเสิร์ฟช้าๆหวังผลแค่นั้นแหละ ลูกเสิร์ฟช้าๆหวังผล มีเสียงขู่เขา สวัสดีพี่ไพฑูรย์นะครับ ใช่หรือเปล่า ยังไม่เกมครับ เกม2ครับคู่นี้ชิง 10,000 ครับเกมที่2เทพโยข้ามเฉพาะขาครับ เอาครับ โอ้โหลูกนี้ เขาบอกลูกดีลูกลงเลยครับ ลงเต็มเส้นนะครับผมก็ว่าลงนะแต่ว่าเขาบอกว่าออกนะ
แล้วก็ไปเช็คเวทดูนะว่าเวทไหนไปเช็คดูใน YouTube อ่ะ
เฮ้ยเสิร์ฟซ้ายให้ก็ภูมิใจยัดเท่ ข้ามขาอีก
ยัง เป็นต่อหรือเป็นรองเสิร์ฟซ้ายเป็นต่อหรือเป็นรอง
7-4
ยอมรับไหมว่าคนละเวท
ไม่ยอมไม่ยอมยอมถ้าซ้ายเนี่ยเวทเดียวกันเลยถ้าซ้ายเนี่ย
7-4เกม13นะครับ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ครับเทพโย
ก็อย่าโยกไว้เดี๋ยวลงเหลี่ยม
ยังไม่เกมนะครับ4-7
ไป
โอ้เสิร์ฟ ออกลูกเสิร์ฟง่ายนะครับ
กินได้อยู่กินได้
ทักทายวีรพงษ์เหล็กดีวิทย์เชียงใหม่ยังไม่นอนนะครับ
กินได้
บอกว่าอยู่ทางไลฟ์สดไม่สามารถดูว่าลูก ออกหรือลูกลงได้ครับมันไกลใช่ครับ
ไปแล้ว
แสดงว่าออกหลายลูกนะเขาเสิร์ฟมาเนี่ย ฮะ นะครับ 10,000 บาทนะครับถ้าเตะเงินรางวัลเยอะเทพโย ก็จะเล่นไม่ค่อย 100% นะครับเพราะว่ากดดันนะครับกดดันขานอกช่วยลงนะครับ คือว่าไม่อยากให้ขานอกเสียด้วยนะครับ เสี่ยทุยก็ถ้าเตะเยอะจะละเอียดนะครับความละเอียด จะ ต้องบอกว่าเพิ่มมากขึ้น กว่าเดิมเยอะครับมาดูครับเอาครับ
เข้าไป
ดูครับ
ไปปัดไป
ทักทายนพพรชาแสนนะครับ ยังไม่นอนครับเสิร์ฟมา
เฮ้ย
เสี่ยทุยกล้าออกลูกเสิร์ฟนะครับเซตนี้เพราะว่าเตะเยอะครับโอ้โหยอดอก หลบไม่ทันนะครับลูกปาดเขาบอกว่าปาดสามมิตินะครับ
โยนลูกนี้สวนหัวได้ไหมเงี้ย
เสิร์ฟซ้ายบังคับ
สวนได้ไม่ได้เราเตะกัน
ยากใช่ครับ เสิร์ฟซ้ายมัน
ได้ทุกกรณีใช่ไหม
ก็บังคับยากเพราะว่าเรามันไม่ธรรมชาตินะครับ ขาขวาก็ยังบังคับยากมาเสิร์ฟขาซ้ายอีกต่างหากนะครับ
ก็ลงเท่าเดิมกลัวมากเลย
ตอนนี้ถึง400ท่านนะครับขอบคุณมากครับ394ท่านขอบคุณนะครับอีก6ท่าน ครบ400ขอบคุณมากนะครับที่แชร์นะครับ
บางทีบ่ต้องเสิร์ฟแห้งก็ได้โย เสิร์ฟนิ่มๆตัดซ้ายตัดขวาไป
เสิร์ฟมาครับเอา7-4นะครับบินไหมครับลูกนี้ปาดโอ้โหลูกนี้ปาดง่ายๆนะครับ
กล้าเสิร์ฟเยอะ
เสี่ยทุยเริ่มล็อกนะครับตอนนี้เทพโยเสิร์ฟไม่กินนะครับ ไม่เป๋ก็มีโอกาสเสร็จนะครับเพราะว่า 10,000 บาททักทายวัดดาวคะนอง ครับเสิร์ฟ
แปดมิติเก้ามิติก็มาหลดนี่ ยาจะเสียโจ้เลย ปากลูกถือเกี้ยวตลอดลูกนี่
ครับ7-4นะครับ เจม 13อ๋อครับมีครูนะครับ
ไปแล้ว
เฮ้ยหยอดครับ
โอ้
โอ้
ย
เทพโยแกมีเสียงสู้ได้
มึงหลงเดียนมึงหลงหัวโขก
แกทำไมไม่พูด
มันจะเอาตีหัวจะทำกินไง
ไม่เตะแต่ก็ถ้ามีเสียงสู้ได้
โอ้ยมันไม่เกี่ยวกับพูดไม่พูดหรอกคนพูดเสียเป็นล้านแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับพูดหรอกผมลงเท่าเดิมไม่ได้ตื่นเต้นอะไร แต่ก็ถ้าแพ้ก็เสียแค่500 บาท
มีน้ำลายดิ พูดฟังดิ
ผมเสียแค่500
มีเสียงขู่เขาว่า
บาทผมชนะมาแล้ว
มีขู่เขาบ้างดิ
ขู่อะไรขู่ไม่ออก
อะไรเสีย
แต่ก็ไอ้เก้
ขู่อะไรอ่ะขู่ฝั่งนี้ใครกลัวคนเหรอยิ่งขู่ยิ่งชอบ
มา
เทพมวยเงินร้อยครับเขาบอกใช่ครับ ทักทายทุกท่านนะครับเจอไปครับ ครับเจอตุย
ล้นเหรอล้นเหรอล้นเหรอ
ดูครับ
เสิร์ฟย้ายมันโดนหัวสิ
ยิ้มยิ้มยิ้มเข้าไว้นะครับเสียยิ้มนะครับ
เนี่ยพูดจริงๆนะเสิร์ฟซ้ายมีคนเสิร์ฟกินคนเดียวไอ้เก่งมาก
มันไม่พูดยิ้มมันถ้ามันไม่พูดแสดงว่ามันเป็นรองอ่ะเข้าใจไหม ถ้ามันพูดอ่ะแสดงว่ามันฉี่เขามัน
ไปแล้ว
เอาครับ10,000 บาทนะครับเสียยิ้ม บอกให้ ปาด ถามว่าเทพโยลงเท่าเดิมนะครับแต่ว่าโปรเมลง 3,000 คนเดียวโปรเมลงให้ 3,000 คนเดียวที่เหลือก็ ช่วยๆกันลงนะครับทั้งปีศาจทั้ง หลายคน นะครับลง เทพโยได้ลง600นะเทพโยได้ลง600แต่ว่าเซตนี้น่าถึงเทพโยเซตบางเทพโยได้ลงเท่าไหร่เซตนี้
ก็ลงหมด
นะครับ เทพ เอาครับลูกนี้ครับเจตุย
ไกลก็เป็นไรไกลก็เป็นไร
โอ้โหลากเตะทุกเม็ดนะครับ
มันลง500 เซตแรกก็แสดงว่าเซตนี้มันลง1,100
อ๋อเทพโยเซตนี้ลง1,100นะครับ
มันจะได้2,000กับนี่
เทพโย
500ไง
ลง เซตนี้ลงเขาบอกว่าลง1,500
ไปแล้ว
อ๋อครับเทพโยลงเซตนี้1,500นะครับคนเดียว เทพก็เลยเล่นไม่มันเล่นกดดันตัวเองนะครับเพราะว่าเทพโยเตะ เงินร้อยนะครับแต่บังเอิญเซตนี้คนเดียวก็ลง1,500นะครับ ข้อมูลมาแล้ว โปเมลงคนเดียว 3,000นะครับเอาครับ มั่นใจเทพโยตินไปโอ้โหหลงครับ โอ้หลง
ป้าเสิร์ฟโหลดป้า
โอ้เสียทุยหลงนะครับ
ไม่ต้องไปคิดว่าเสิร์ฟแรงไงโยให้มัน
เขาบอกเสิร์ฟหนีหัวหน่อยครับเอาแล้วเอาเฮ้ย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 ตกใส่เน็ตเย็ดเค โอ้ ตกใส่เน็ตเฉยเลยเอาเสียทุยทำไมยกล้นขาอ่อนโดนไหมสามมิติโอ้โหจริงๆโอ้ลูกแต้ม ทีแรกเทพโยพลาดนะครับ
ตกใจเลย
โอ้ไปไปมาเสียทุยพลาดให้นะครับ
แรงจะไปคืนเขา
ชงล้นนะครับ โอ้แต้มนี้ต้องให้เทพนะครับ เทพ เลยได้แต้มนะครับโอ้ ใช่เทวันทำจอมใบสีเทพโยต้องพูดแค่นั้นแหละ ถ้ามันไม่พูดเสียวนะครับมันเล่นไม่ออกนะครับคนเคยพูดนะถ้าคนเคยพูดถ้าไม่พูดมันจะเล่นไม่ได้เล่นไม่ออกนะครับมันจะกลายเป็นแบบว่าเตะไปกลัวกลัวคู่ต่อสู้ไปนะครับ ไม่ใช่ว่า เตะไม่พูดแล้วแต้มเป็นรองนี่ยิ่งแล้วนะครับยิ่งแพ้นะครับ
ก็สไตล์เขาแล้วเราเตะ
เสียสาวีโก้มีกาแฟไหมอันนี้เขาจับสาบานก่อนลงแล้วเสียสาบานก่อนลงว่า ไม่จะบอกไม่มีล้ม จับสาบานแล้ว ก็เลยได้ให้เตะครับ เอาเขียวหนืบเลยลูกนี้เอา เฮ้ยเฮ้ย โอ้ลูกนี้หันมาไม่ทันนะครับ หันหลังมาลูกมันจะลงนะครับเลยไม่ทัน
ล็อกไว้
พี่ชิด บอกว่า วังวิสัยบอกว่าเสิร์ฟนี้หัวได้2แต้มเลยใช่ เสี่ยทุยเขาไม่เปิดขาซ้ายนะเขาจะเอาหัวรับอย่างเดียวเพราะว่าเขาขาซ้ายจะไม่ถนัด
ได้บอกว่าพอไม่ได้
หยอดครับโอ้น้ำหนัก
แล้ววันนี้คือถ้าเทพโยชนะหรือว่าไง
เอาใครจะเอาฉีดเทปโยบ้างพูดมา
อันนี้แต้มมันยังเหมือนเดิมนะครับเสี่ยทุยไม่ขยับ6-7นะครับโดนล็อก7ครับ
แต้มนะ
เอาครับ ปาดโอ้โหปาดทางนะครับ
เห็นไหมมึงมา3แต้มเขาไม่ได้
แก ถ้าเทพโยผ่านนี้จะเข้าพิจารณาเข้าค่ายอยู่นะ
เดี๋ยวดึงเข้าค่ายหอมมะลิบางสุรินทร์
ช่างสาวีโก้บอกอะไรนะ ขอเบียร์ก็ได้ครับแอดมิน
ช่างสาน่ะบางสุรินทร์เอาหัว20 ครั้ง
เอาเสียไปเฮ้ยโอ้ลูกนี้
ไม่ต้องเสิร์ฟแรง
8-7
เสี่ยทุยไม่มีขาซ้ายจริงๆนะ
ใช่ไหมโย
โอ้เสี่ยทุยไม่มีขาซ้ายจริงๆนะครับ ทำท่าจะเอาหัวรับนะครับแต่ว่าจังหวะ <laughs> ลูกมันมุดลงนะครับก็เลยเอาขาซ้ายไปรับก็เลยไม่อยู่
ช่างสาวีโก้บังเอาหัว20 ครั้งสนใจไหม
เหรอโอ้เสี่ยสาไม่ได้ซ้อมตะกร้อ ครับ8-7 เฮ้ย